มาพอดี
เอาเลยครับไปแล้ว
ข้างหน้าคือเตรียมตัวสตาร์ทของวิ่งมินิมาราธอนครับ Are you ready แล้วเราอยู่ท้ายสุดเพิ่งมาถึง <laughs> นับถอยหลังแล้ว ห้าสี่สามสอง เริ่มไป อ่ะค่อยๆเดินไปก่อน
มีบางคนเต้นไปด้วยนะฮะวิ่งไปเต้นไปนะครับ ยินดีต้อนรับนักวิ่งจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ ทุกๆจังหวัดครับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดขอนแก่นครับ ขอดูมือสูงๆหน่อยแล้ว
อ่ะกด ออกแล้วไป
สวยนะ
อ่ามีกองเชียร์ข้างสนามด้วย ตรงนี้เป็นจุดให้น้ำ เรายังไม่รับน้ำตรงนี้ เดี๋ยวไปรับป้ายหน้า กองเชียร์
ตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่าวพ่อแม่ป้องคนชายแดนอยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนมาบ่าวชายแดนกัมพูชา
เจ็ดกิโลแล้ว ไปไปต่อ นักศึกษาข้างในก็จะมา ตั้งกองเชียร์กันอยู่บริเวณข้างทางตลอด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ ได้รถแห่เลยนะ
ถึงโลร้องโอเยฟรีสไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่หารู้ไหมว่ามีจระเข้ ว้าวบอยตายอย่างทรมานกาบอยขอเจ้าหญิงแต่งงานว่ายตกลงเพราะความผู้ชาย
ถึงแล้ว พอหลังจากการวิ่งก็จะมีเนี่ยก็มีอาหารเครื่องดื่ม พร้อมพร้อมบริการ เขามีคูปองให้ครับแล้วเราก็เอาคูปองมาแลกอาหารเครื่องดื่มได้ พวกที่มาทางไกลก็ที่พัก ลงโรงแรมไม่ต้องแล้วครับนอนเต็นท์กันเนี่ยแหละอยู่บริเวณภายในมข บรรยากาศดีด้วยอยู่ข้างหนองน้ำเลย แล้วข้อสำคัญอยู่ใกล้ห้องน้ำด้วย ที่สีฐานนะครับ